สวัสดีครับ ข่าวบันเทิง News มาแล้วครับ ถือแค่ถุงผ้าโดนดูถูกไม่ใช้แบรนด์เนม เจี๊ยบชมพูนุชตอบกลับแบบนี้ หลังคนหาว่าเป็นดาราไม่มีเงิน ขึ้นแทนว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงแล้วสำหรับนักแสดงสาวเจี๊ยบชมพูนุชโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปีฝากผลงานสร้างชื่อนับไม่ถ้วน ผ่านมาแล้วทุกบทบาทจะนางเอกนางร้ายหรือบทรองตัวประกอบ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดความเป็นเจี๊ยบชมพูนุชคือความเรียบง่ายไม่หวือหวา ของแบรนด์เนมแทบไม่ค่อยใช้ จนบางครั้งมีคนมองและดูถูกว่าไม่มีเงิน ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวเผยผ่านรายการหอมกะหอยโชว์ว่าแต่ก่อนค่านิยมมันไม่เหมือนสมัยนี้ ที่มีการปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้น สมัยก่อนยอมรับว่าไม่มีเงินซื้อจริง แม้จะทำงานมาตั้งแต่เด็ก ก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น พอถึงจุดหนึ่งที่โตมากพอที่จะซื้อได้แล้ว แต่ความชอบของเรามันกลายเป็นเรื่องการเที่ยวมากกว่า ว่ามีไหมกระเป๋าแบรนด์เนม ก็มีแต่ไม่ได้ใช้